มา วันนี้จะทำข้าวเช้านะคะ กับข้าวเช้าแต่ได้กินเที่ยง
ได้กินเช้า
เอาเหรอ
พอดีได้กินไว
นี่ อันนี้เป็นเนื้อนะคะ เนื้อวัวเราหมักไว้แล้ว แล้วก็เราจะทอด มันร้อนแหละ เดี๋ยวทอดเลย อันนี้เราก็ใส่งาด้วยนะคะ จะได้หอมๆ เริ่มตักมาขึ้นแล้ว แล้ว ก็เดี๋ยวรอให้มันเหลืองก่อน แล้วกลับ อันนี้หมักแบบ สูตร
สูตรไหนไม่รู้
เร่งด่วนนะคะ
ใส่ไปเถอะเดี๋ยวอร่อยเอง
อร่อยไหมซ้ำจำสูตรไม่ได้ หน้าไปย่าง
เหลืออยู่นะ
ย่างแล้วทำจิ้มแจ่วอะ
ใช่
ย่างยังไม่เหลือง
ไม่ได้เท่านั้นดีดออกมาเต็มเลย
เม็ดงา <laughs>
หัวเจ้าหน่อย แล้วเอาเด็ดได้โหระพามาด้วย
มันอยู่ใกล้กัน
หนูเด็ดมานี่แหละกะเพรามันเริ่มใบไม่เยอะแล้วหนูก็เลยเด็ดโหระพา
อ๋อ กะเพรามันแก่แล้ว กระเด็นแรงมาก
ใกล้แล้ว
แต่จะไหม้แล้วกระทะเนี่ย
ใช่
ข้างๆก็ไหม้แล้วนะ
เนื้อใกล้จะไหม้แล้ว ไอ้นี่เป็นอะไรนะที่เป็นมันน่ะ
พอแล้วปะ
พอแล้วก็ได้สุดท้าย
กินเลย เดี๋ยวเอาขึ้นเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ จากแรกไหม้กระทะก็จะไหม้เนื้อ นี่เสร็จแล้ว